ครับ ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับทุกคน เขาทำอย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินกลับมานะครับ แล้วก็จะบอกทางเชื่อมต่อนะครับ คือมันเป็นทางเชื่อมนะครับกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับสวยงามนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับไปเดี๋ยวว่าท่องก็จะเดินไปอ่าสุดเลยนะครับ แล้วก็จะเดินกลับมานะครับสวัสดีสวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าท่อง ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่บางซื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลจำลองนะครับอ่าเรือสุวรรณหงส์นะครับเหมือนมากนะครับ เหมือนของจริงนะครับอะไรจะเหมือนขนาดนี้ครับทุกคน สำหรับคลิปนี้จะพาไปดูนะครับ อุโมงค์ อุโมงค์ทางเชื่อมนะครับ ไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ ลงไป เอ็ม อาร์ ที นะครับ เดี๋ยวจะมีอุโมงค์ทางเชื่อมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับตอนนี้กำลังลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอุโมงค์ทางเชื่อมนะครับ ตรงนี้เป็นอ่าอุโมงค์ที่แบบสวยนะครับ เพราะว่าเขามีอ่ารูปวาดด้วยนะครับ แบบรูปการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ อ่า อุโมงค์ทางเชื่อมนะครับ ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับทุกคน เขาทำอย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินกลับมานะครับ แล้วก็จะบอกทางเชื่อมต่อนะครับ คือมันเป็น อ่า ทางเชื่อมนะครับกับ อ่า รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ สวยงามนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ ไปเดี๋ยวว่าท่องก็จะเดินไปสิ อ่า สุดเลยนะครับ แล้วก็จะเดินกลับมานะครับ สวยงามจริงๆครับ อ่า อุโมงค์ตรงนี้นะครับ ถ้าอุโมงค์นี้อยู่แถว อ่า แถวกรุงเทพนะครับ หรือว่าแถวสยามนี่บอกเลยว่าคนถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ สุดยอดไอเดียการออกแบบของคนไทยนะครับ คนไทยนี่ทำได้ทุกอย่างจริงๆครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับทุกคน นี่นะครับ อ่า เลี้ยวขวาก็จะเป็นบางซื่อนะครับ เลี้ยวซ้ายก็เป็น อ่า บริษัทอะไร ซีเมนต์นี่ทุกคน อันนี้ไปบางซื่อนะครับ อันนี้เป็นลิฟต์นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเดินกลับนะครับ ไปเดี๋ยวว่าท่องจะเดินกลับนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปอ่า เอ็ม อาร์ ที นะครับ ไปเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูไปเลยนะครับ ว้าว สำหรับใครที่อยากมาก็มาได้นะครับ อยู่ที่บางบางซื่อนะครับ เชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ ด้านหน้าก็เป็นตู้กดเงินนะครับ นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ บางซื่อ ก็เดินเชื่อมต่อมา ตรงนี้นะครับ เดินตรงไปเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเจอกับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ สถานีบางซื่อ นี่นะครับ เดินมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงหน้าก็เป็น เอ็ม อาร์ ที แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างนะครับ ถึง เอ็ม อาร์ ที บางซื่อแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอรถไฟมา ตอนนี้บ่าวทองก็มาถึงบางหว้าแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับตอน ห้าโมงนะครับ อยู่ที่บางหว้านะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที บางหว้านะครับ เจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองในคลิป ต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ